<coughs> Oh yeah, get some one bullet and let's fucking shoot. <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องไร้สาระที่พวกคุณไม่เคยคิดที่จะอยากรู้ แต่ก็เสือกที่จะอยากเล่นหรือว่าอยากทำเป็นเรื่องไหนที่ใครว่าไร้สาระผมจะนำมาเสนอทุกเรื่องนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CheLIoos at PlayChannel ฉลองครบรอบ 1 ปี The New Next Gen นะครับ เตรียมพบกับรูปแบบของ YouTube Channel ใหม่ๆนะครับที่ผมจะนำเสนอนะครับและวางแผนไว้นะ โอเคก็ ผมทำเรื่องไร้สาระมาครบ 1 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ CSPB 2K14 ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ โอเค วันนี้ผมมาเจอพวกคุณนะครับ ก็มีในส่วนของ patch นะครับ แล้วก็ Box นะครับลำดับที่ 6 นะครับ มาอัปโหลดอัปเดตความสนุก เติมเต็มในส่วนของเกม Counter Strike 2K14 ให้ได้ไปสานต่อกันเลยนะครับ และ part นี้แพ็กนี้หรือว่าบล็อก นี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนคงถูกใจนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเกมหลักนะครับ ย้ำใครที่ยังไม่มีตัวเกมหลัก รบกวนคลิกได้ที่ลิงก์ดาวน์โหลดที่ปรากฏขึ้นด้านล่างเลยนะครับ มันก็ ไปดาวน์โหลดตัวเกม Counter Strike Point Blank 2K14 Open Beta นะครับ มาติดตั้งไว้บนเครื่องซะนะครับ โอเคก็ น่าจะไม่ติดปัญหาอะไรเสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ อัปเดต Counter Strike Point Blank 2K14 Part 6 ไปด้านในจะมีอยู่ทั้งหมด 2 โฟลเดอร์นะครับแน่ก็ให้ไปที่ directory ที่พวกคุณลงเกมนะครับโอ้ผิดผิด ของผมลงไว้ที่ drive D CheLIoos Game Offline นะครับ แล้วก็ Open Beta Counter Strike นะครับแล้ว copy 2 โฟลเดอร์นี้นะครับ เอาไปไว้ใน directory ที่พวกคุณลงเกมนะครับ โปรแกรมตัว Windows จะถามว่าต้องการวางทับไหมติ๊กถูกช่องด้านล่างแล้วตอบ yes นะครับ เป็นประมาณนี้ เช่นกันมันถามว่าต้องการ copy ไฟล์ทับไหมนะครับ ติ๊กถูกด้านล่างเราเลือก copy and replace นะครับ วิธีการอัปเดต patch ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ เพียงเท่านี้วางให้ตรงจุดเท่านั้นเองนะครับ วิธีการอัปเดต ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ patch นะครับยังอัปเดตยังไม่ถึง patch ที่ 6 นะครับ แล้วไม่ค่อยทราบรายละเอียดว่าทั้งหมดตอนนี้มันมีมาทั้งหมดกี่ patch กี่อะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์นะครับดาวน์โหลดไว้ด้านล่างก็รบกวนไปกดนะครับ แล้วใช้ สัญชาตญาณของตัวเองในการสืบค้นนิดนึงนะครับ ว่าลำดับ 1 ลำดับ 2 ลำดับ 3 มันไล่มายังไงนะครับ โอเคก็ยังไงฝากไว้ฝากไว้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ interface เบื้องต้นกันดีกว่าว่ามันมีอัปเดตอะไรเข้ามาในส่วนของอัปเดต part ที่ 6 หรือ box ที่ 6 กันไป let's so fucking go.
ฮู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 โอ้ยโอเค ก็มาต่อกันนะครับกันในส่วนของหน้าต่าง interface เบื้องต้นนะครับ อัปเดต part 6 The New Weapon นะครับ ก็จะแนบไปในส่วนของ P90 นะครับ MC หรือว่าปืน P90 ที่มันเป็น Silent อะที่มันจะติดไอที่เก็บเสียงนะครับ แล้วก็อัปเดตปืนลูกซองนะครับ ในส่วนของ part ย่อยเนี่ย กระบอกเนี้ยเป็นกระบอกแรกที่มีการอัปเดตนะครับสำหรับใครที่รอซองควงนะครับ M1887 นี่รู้สึกจะ request เข้ามาตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ที่มีการปล่อยโปรเจกต์ไปนะครับ อดใจรอกันนิดนึงนะครับนะมันก็ต้องเป็นลำดับขั้นตอนไปนะครับ ก็เอาไปเสพกันในส่วนของ Spas-15 กันก่อนนะครับ แล้วก็ New Map นะครับแหมก็ผมเชื่อว่า map นี้หลายๆ คนก็คงจะเล่นบ่อยนะครับใน Point Blank Online นั่นก็คือ Map Library หรือ Map ห้องสมุดนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของ Deathmatch นะ โอเค ก็เป็นเวอร์ชันเดียวกับ Point Blank Online โอเค ก็ part 6นะครับ มี 2 ปืน 1 map นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในตัว gameplay กันเลยดีกว่าว่าอาวุธที่เพิ่มเข้ามานะครับ ความสามารถและฟังก์ชันมันจะใกล้เคียงกับเวอร์ชันออนไลน์มากน้อยเพียงใด โอเค เราไปฝั่งนู้น โอเค let's so fucking go. โอเคครับ ตอนนี้ผมพาพวกคุณเข้ามาอยู่ในตัวเกม Play Counter Strike Point Blank Version 2K14 Edit by CheLIoos @PlayChannel กันเป็นที่เรียบร้อย อยู่ใน map DM นะครับ Deathmatch Library หรือห้องสมุดนั่นเองนะครับ ผมเชื่อได้ว่าเป็น map ยอดนิยมของ PB ออนไลน์กันเลยทีเดียวนะครับ 7-80%นะครับของโหมด Deathmatch นะครับ ก็นิยมเล่น map นี้กันเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยส่วนตัวก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วหอสมุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับอุ้ยเลือกผิดจริงๆจะเลือกเป็นตำรวจนะ โอเค เอาเป็นทารันทูล่าแล้วกันนะครับแน่รายละเอียด map นะครับ ใกล้เคียงกับของเวอร์ชันออนไลน์เลย สิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือกราฟิกกับ texture ที่ หัวคอยยิ่งกว่านะครับโอเคนะโอเคแล้วก็ รับความกลิ่นอายนะครับ รับความใกล้เคียงเข้าไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟออนไลน์ตอนนี้ไม่อยากจะพูดให้ มันเสียหายนะครับ ไม่อยากจะบอกว่า เกรียนมากนะครับไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับจริง ๆ นะ ก็น้องๆก็ลองไปคิดดูแล้วกันนะครับ ว่าคุณจะ ยอมโดนเอาเปรียบนะครับ หรือเลือกทางเลือกที่ดีกว่านะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เติมด้วยนะครับ แล้วก็ ตัดปัญหาในหลาย ๆ เรื่องเข้าไปไม่ว่าจะเป็นโปรหรือคำหยาบคายนะครับ และการไม่ให้เกียรติของผู้เล่นของคนบางคนในเวอร์ชันออนไลน์นะครับ ก็ลองไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองแล้วกันนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะ มาเปิด by UI ขึ้นมา ในส่วนของ part 5นะครับทวนให้นิดนึงนะครับในส่วนของ part 5ก็จะอัปเดตในส่วนของP90 นะครับนี่ P90 EXT นะครับกับตัว secondary weapon นั่นคือ dual hand gun นะครับนั่นคือในส่วนของ part 5นะครับจะอัปเดต2 super ของ 2 กระบอกนี้สำหรับสาย supporter ไปให้นะครับในส่วนของ part 6หรือ pack 6หรือ box ที่ 6นะครับก็จะมาถึงคิว P90 MC นะครับหรือปืน P90 ที่เพิ่มฟังก์ชันปืนเข้าไปนะครับแน่นอนคุณสมบัติแตกต่างกันและภูมิใจนำเสนอเลยในโหมด shotgun นะครับสิ่งที่เพิ่มมานั่นคือ Spas-15 นะครับเป็นลูกซองกระบอกแรกนะครับที่มีการอัปเดตในกรณีที่อัปเดตเป็น part ย่อยๆตรงนี้นะครับก็คือ Spas-15 เป็นกระบอกแรกเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามา test ปืนกันดีกว่าเราไปในส่วนของ P90 MC ดีกว่ามา เป็นประมาณนี้นะครับสามารถเปิดปิดเลเซอร์โดยการกดปุ่ม B ได้นะครับ คลิกขวาเพื่อซูมเป็นRed Dot แบบ AUG A3 นะครับก็จะทำให้วิธีในการยิงและการเล็งนะครับมีความแม่นยำมากขึ้นบรรจุกระสุน 25 นัดสำรอง 150 นัดนะครับเนี่ยตัวปืนเป็นแบบเก็บเสียงนะครับ ถ้าให้เทียบนะผมให้เทียบตารางระหว่าง P90 EXT กับ P90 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 ถุย P90 MC นะครับโอเคผมแจ้งรายละเอียด คร่าวๆเป็นประมาณว่า P90 EXT จะมีค่ากระสุนหรือค่า damage ที่เบากว่า P90 MC นะครับอ้างอิงจาก Point Blank Online เลยนะครับนั่นคือ P90 MC จะมีความแรงและความ จะมีความแรงนะเฉพาะความแรงมากกว่านะครับ fire rate จะต่ำกว่านะแต่ว่ากล้องก็จะเป็น2แบบนะครับแต่ว่าข้อดีของ P90 P90 อีกแล้ว P90 MC ก็คือมันเป็น Silent นะครับฉะนั้นเวลายิงศัตรูจะจับทางยากว่ายิงมาจากทางไหนและกระสุนจะมาจากทางไหนนะครับจะจับทางยากมากกว่าและ damage แน่นอนว่า ครึ่งหนึ่งนะครับเป็น damage ที่ครึ่งๆเลยอะในบรรดา submachine gun นะครับ P90 กับ K1 เนี่ย P90 MC กับ K1 เนี่ยตัวเนี้ยทำงานได้ดีพอๆกันเลยนะครับเพราะว่า damage มันใกล้เคียงกันนะครับสามารถสู้กับพวก Assault Rifle นะครับหลายๆกระบอกได้บวกกับกล้องนะครับตัวทรายที่เป็น Red Dot นะครับสามารถ นะก็คือวัดกันได้สบายๆเลยซึ่งต่างกับ P90 EXT ถ้าคุณไม่แม่นและไม่นิ่งพออาจจะไม่สามารถสังหารพวก Attacker นะครับหรือสาย ปืนโจมตีอ่ะปืนไรเฟิลจู่โจมได้นะครับโอเคเป็นประมาณนี้นะครับอ้างอิงข้อมูลจาก PB ออนไลน์นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของแรงดีดปืนกันดีกว่านะครับจัดเต็มไป 25 นัดเรามาดูกันที่ว่าแรงดีดมันจะเป็นยังไงมา ก็เป็นประมาณนี้นะครับแม่กระสุนก็จับตัวนะครับดีดขึ้นไปแล้วจับตัวอยู่นะครับ ต่อไปการยิงเป็นชุดนะครับ 3-5 นัดมาเรามาลองดูกัน ก็จะสังเกตได้ว่าเป็นการยิงเป็นช่วงนะครับก็คือลักษณะให้คุณนึกถึงเป้าอะเป้าถ้าเกิดเป้าบานนะครับมันก็จะทำให้กระสุนค่อนข้างแตกนะครับแต่ในความกระจายของเป้านะครับกระสุนก็ยังคงกระจุกกระจุกอยู่เป็นกระจุกนี้นะครับต่างจากการกดค้างเลยนะครับก็อาศัยการยิงเป็นจังหวะดีกว่าต่อไปเราจะมาดูผมจะดู การ คลิกนะครับคลิกซูมแล้วยิงค้างกันบ้างมาเรามาดูกัน กระสุนค่อนข้างมีความกระจายตัวนะครับ จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับจะมีความกระจายตัวกันในรูปแบบต่างๆกันไปนะครับคือกระสุนจะไม่กระจายเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งซะทีเดียวนะครับแต่กระสุนจะกระจายเป็นดวงกลมๆนะโอเคเป็นประมาณนี้ต่อไปซูมแล้วยิงเป็นชุดนะครับมาดูกัน ก็อย่างที่บอกนะครับอุ้ยกระสุนลอยกระสุนหายก็อย่างที่บอกว่ากระสุนนะครับไม่ว่าคุณจะซูมยิงค้างหรือซูมยิงเป็นจังหวะนะครับสิ่งที่ได้เปรียบคือการซูมยิงเป็นจังหวะคุณจะกะระยะนะครับแล้วก็คาดการแรงดีดปืนได้ดีกว่าแต่ลักษณะกระสุนคือเป็นเหมือนกันเลยเห็นไหม เป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ test แบบลากยิงให้ดูนะครับเพราะว่ามันรู้สึกมันเป็นที่นิยมนะครับใน Point Blank Online เหลือเกินการลากยิงเนี่ยนะครับโอเคเรามาดูกัน จะสังเกตเห็นได้เลยว่าทำได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเห็นไหมเรื่อง fire rate ด้วยนะครับ fire rate และแรงดีดที่มีมากกว่า P90 นะครับจะทำให้การลากยิง แรงดีดแล้วก็ fire rate ที่มีมากกว่า P90 EXT นะครับมันจะมีมากกว่าและทำให้การลากยิงยากนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองยิงเป็นชุดดูในรูปแบบของการลากยิงแนวนอนนะครับโอเคดูกัน ผมต้องเว้นเป็นช่วงๆเห็นไหม ผมว่ามันก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคือ ไม่เน้นให้ move หรือเคลื่อนไหวในขณะยิงนะครับเพราะมันจะทำให้เดาทางของกระสุนค่อนข้างยากดูดิจุดเหมือนเป็นแบบพวกโลกชันตุอะ <laughs> เป็นแบบ อิเล็กเคขะมากอะนะก็ไปพิจารณากันเองแล้วกันนะโอเคเป็นประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูอีกกระบอกกันเลยดีกว่านะ โอเคครับมาเรามาดูอีกกระบอกกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่เรา test P90 ไปแล้วนะเรามาดูในส่วนของ shotgun กันบ้างนะครับ SPAS-15 นะโอเคมา ก็เป็นลูกซองบรรจุ จะเรียกยังไงดี magazine reload นะครับเป็นลูกซองกึ่ง auto นะครับ magazine reload บรรจุทั้งหมด 6 นัดนะครับมีสำรอง 32 นะครับเป็นประมาณนี้แน่นอน damage ไม่ต้องไปพูดถึงลูกซอง damage ส่วนมากก็คือเต็มอัตรานะครับแล้วของแล้วแต่เกมนั้นนะครับถ้า damage สูงสุด 100 ลูกซองก็จะ damage 100 นะครับถ้า 1,000 damage ของเกมนั้นก็จะ 1,000 แต่ มันจะเฉลี่ยตามเม็ดกระสุนที่ยิงออกไปซะมากกว่านะครับนี่คือการหลักของการทำ ปืนลูกซองในวิดีโอเกมนะครับแหมมันเป็นแบบนี้แหละทุกเกมนะโอเคก็เป็นที่รู้กันนะครับการยิงลูกซองของใน PB ออนไลน์นะครับเขาก็จะเน้นการ quick change นะครับหรือยิงนะครับแล้วสลับใช้มีดหรือใช้ปืนพกแล้วก็ quick change กลับมาเป็นปืนลูกซองอีกครั้งนะครับทำแบบนี้ภายในเสี้ยววินาทีมันจะทำให้เราไม่ต้องรอการขึ้นลำใหม่ของลูกซองนะครับแล้วก็จะทำให้ลูกซองธรรมดากลายเป็นลูกซองรัวได้นะใครที่ไม่รู้จักการ QC นะครับ QC ที่ไม่ใช่แปลว่าตรวจสอบนะ QC Quick Change ก็ลองไป search หาดูใน YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น PB ออนไลน์ก็ได้นะครับเทคนิคนี้ถูกใช้กันมานานแล้วสมัยตั้งแต่สังกัดเก่านะครับจนเป็น เทคนิคนะครับมีต่างคนต่างนำมาแชร์กันนะครับโอเคก็สามารถทำได้ใน Counter Strike Point Blank 2K14 เช่นกันนะครับเทคนิคนั้นก็เหมือนกันเลยกด Q 2 ครั้งนะครับเหมือนกันเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผม ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเล่นยังไงหรืออะไรยังไงผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่มีกดติดมั่งกดรัวมั่งกดอะไรมั่งประมาณนี้นะครับสังเกตผมไม่ขอลงลึกเรื่องกระสุนละกันเพราะว่าลูกซองแน่นอนคุณก็จะนึกภาพออกนะครับยิงเข้าไป1นัดมันจะกระจายออกไปตามจุดต่างๆนะครับลูกซองคงไม่มีใครบ้าเอาลูกซองไปบวกกับ sniper หรอกนะ <laughs> ลักษณะคือมึงคงจะกินตีลังกาแล้วกินยา <laughs> ถ้าอารมณ์นั้นนะครับแต่ถ้าคุณสู้ได้โอเคผมก็ยอมรับนะครับว่าคุณเก่งโอเคนะ ก็เป็นตามนั้นนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันบรรจุแค่6นัดนะครับอาจจะยิงไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องกลัวว่าโดน หนึ่งครั้งใกล้ๆตายชัวร์นะ ก็จะเป็น จะดีนะครับข้อดีของ <coughs> โทษเลย ข้อดีของ Spas-15 นั่นก็คือเป็น magazine reload นั่นจะทำให้การ reload นะครับไวที่สุดในบรรดาตระกูลลูกซองนะตอนนี้นะครับในขณะที่ 870 MCS นะครับก็จะ reload เป็นนัดทีละนัด 8 นัดกว่าจะเสร็จนะครับกว่าจะขึ้นลำอีกก็เสียเวลาถ้าให้ดวลกับ Spas-15 แน่นอนนะครับตัวนี้กระบอกนี้ ทำให้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแต่จะต้องแลกมาด้วยน้ำหนักที่เบาไม่ใช่ <laughs> พูดผิดโทษน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับอีกประมาณ 2-3 หน่วยนะโอเคก็ถั่วๆกันไปโอเคพูดนะครับก็คงยังไม่เห็นภาพของทั้ง2กระบอกนี้ทั้งในส่วนของ P90 MC กับ Spas-15 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ Test Gameplay กันดีกว่าว่า2ปืนนี้จะเก็บ Double Kill หรือ Triple Kill ได้มากน้อยแค่ไหนโอเคเราไปดูกันฝั่งนู้นครับ
Chain headshot. Triple kill. You got away. Headshot. I could use some help. Be right there. Headshot. Triple kill. Headshot. I lost him. Double kill. Chain headshot. Good one, sir. Lead the way, sir. Double kill. Triple kill. Chain killer. Double kill. Nice shot, sir. Triple kill. Chain killer.
โอเคครับและนั่นก็เป็น รายละเอียดนะครับ test อาวุธแต่ละแบบให้ดูเบื้องต้นนะครับก็ความแตกต่างของอาวุธนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียหักล้างกันไปนะครับก็ ผมจะพยายาม edit นะครับให้ใกล้เคียงกับ Point Blank Online แต่ก็จะให้ยึดติดกับ หลักความเป็นจริงไม่ให้มันดูโอเวอร์จนเกินไปหรือใกล้เคียงกับ เวอร์ชัน Point Blank Online มากจนเกินไปนะครับก็อยากให้สร้างความแตกต่างในมุม ของจุดนี้นะครับของการเป็น CSPB 2K14 นะครับ ก็ยังไงก็อัปเดต part 6ก็คงมีรายละเอียดเพียงประมาณเท่านี้นะครับ รับรองว่า part 7มาแน่นอนนะครับ ความฝันที่พวกคุณรอคอยมาแน่นอน โอเค ผมทิ้งรายละเอียดไว้เท่านี้ อยากรู้ติดตาม อยากรู้อยากติดตามหรือสนใจกด Subscribe ไปกดไลค์หน้าแฟนเพจนะครับ หรือเข้าไปติดตามเรื่องไร้สาระอย่างอัปเดตจัดเต็มกันก็ได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.chelios.blogspot.com นะครับ ฝากไว้ด้วย 3 ช่องทางเลือกนะครับแล้วก็ฝาก เรื่องดีๆเอาไว้ทิ้งก่อนที่เราจะจากกันไปนะตอนนี้นะครับ ก็สำหรับ บรรดาพี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆนะครับที่ ทำ Channel YouTube ก็ดีนะครับ หรือมีเว็บไซต์ก็ดีนะครับ หรือมีผลงานอะไรนะครับ ก็ดีนะครับ สามารถติดต่อกับทาง @PlayChannel เพื่อที่จะให้ผมเป็นตัวกลางในการนำสื่อนะครับ หรือนำ Channel ของคุณมาโปรโมทบน ช่องของผม ผมยินดีนะครับ ลองเสนอเข้ามาลองพูดคุยกันเข้ามาบนแฟนเพจนะครับ กันดูละกันนะครับ ผ่านไม่ผ่านยังไงเดี๋ยวผมจะพิจารณากันเอาเองนะครับ โอเคก็ยังไงก็คลิปนี้นะครับ อัปเดต Counter Strike 2K14 Edit by CheLIoos ก็คงมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ part 6ยังไงถูกใจกดไลค์นะครับ พอใจก็กดแชร์นะครับ แชร์ไปให้บรรดาเพื่อนๆได้รู้ว่าตอนนี้มีอัปเดต part 6มาแล้วนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่คุณจะได้ไม่ตกข่าวนะครับ กันด้วยใน Channel YouTube นะครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้ Subscribe ด้วยนะเว้ยอย่าลืม โอเค บาย